สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง APM Channel เด้อค่ะ พ้อกับแม่พรรณคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยค่ะ
สวัสดี
กับน้องอุ้ยคือเก่าค่ะ มากินข้าวนำกันพี่น้องมื้อนี้แม่พรรณสิพาพี่น้องไปกินนึ่งปลาเด้อพี่น้องนึ่งปลาทับทิมตัวบักใหญ่ๆเลยพี่น้อง เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งชัดเจนบ่จ้าบ่ชัดเจนก็คอมเมนต์บอกแม่พรรณเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ กับแจ่วปลาแดกกับแจ่วนั่นบักส้มพี่น้อง
แซ่บเลยพี่น้องบอกนี่
มาจ้าผักสดก็มี
ปลาแดกฝีมือบ้าน
อันนี้ว่าหยังเด้นี่ อันนี้ อัน อันนี้
ข้าวเหนียวร้อนๆ
อันนี้ทอดปลาคือกันพี่น้อง อันนี้ทอดปลา อันนี้นึ่งปลา
ทอดปลาพี่น้องผักสดๆ
จ้าข้าวเหนียวร้อนๆข้าวเหนียวใหม่ร้อนๆพี่น้องเบิ่งแหน่พี่น้องอายทวนๆอยู่
Hi everybody, today we have steamed fish. We eat very healthy today because we eat a lot of beef and meat, so we change a little bit. We have steamed fish today and a steamed veggie right here. And we also have the, yeah, our favorite, the fish marinated and uh, uh, sweet and sour sauce. And we eat with the uh, veggie as usual,
Always.
always. And we have the favorites is sticky rice, very hot too.
Sticky rice. Yeah.
Alright guys, thank you for support. Thank you for like, for share, and support us every time. So let's eat together. I'm so hungry right now.
จ้ามาพี่น้อง มาจ้า มาพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามากดติดตามแม่พรรณกดไลค์กดแชร์แม่พรรณกดคอมเมนต์ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจแม่พรรณโดยดีเสมอมาแม่พรรณก็สิพยายามเข้าไปเยี่ยมยามเพื่อนๆคือกันเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ มาอย่าเว้าหลายมากินนำกันบัดนี้
ครับอะ
เลิกงานมาเราก็เลิกงานมาเด้อพี่น้อง อากาศก็หนาว ลูกชายก็เราก็เลิก
เอามา เอาเลย
ช่วงนี้เฮ็ดโอหลายหล่อน
ผมว่าทำพี่น้อง
overtime หลายพี่น้อง
ช่วงใกล้คริสต์มาสของมันหลายพี่น้อง ทั้ง
อือฮึ
ของขวัญ ทั้งการ์ดอวยพร ทั้งโปรโมชั่นเขาแจกแยกแถม
อืมแซ่บลูก
อืม
แซ่บบ่ลูก
แซ่บอะเอา
อันนี้บองปลาแดกเด้อพี่น้องแม่พรรณคุยคำใหญ่ๆอืม
อืม
หมดเท่านั้นเด้อ
ผักถึงไหมอะ
เอาปลาแดกนี่แม่หมดเท่านั้นนึ่งบักเขือเด้อพี่น้อง
อืม
อืมบักเขือหวานครับนึ่งบักเขือ
อืม
นึ่งนึ่งอิหยังก็ลูกนึ่งซูกินี่
ซูชินี่ครับ
อืมนึ่งบักบวบบักบวบอเมริกาพี่น้องบักบวบอเมริกาเบิ่งในพี่น้องเนื้อมันหวาน
อืม
แซ่บแจ่วส้มก็มีแจ่วปลาแดกก็มีอืมแซ่บแซ่บ ขออนุญาตได้พี่น้อง
กินข้าวพี่นิต้า I didn't see you many times. I think you busy.
Yeah, she, she say she um she get sick.
What?
She get sick.
Wow.
Your um
It's cold.
your brother, her boy, her husband
Mm-hmm.
get sick too. I hope you guys get well soon, okay?
Mm. Take care.
เอาเรื่องลูกสาวอยู่阿拉斯加ได้พี่น้อง
Mm-hmm.
พี่มิกิต้า อุ้ย เราเลี้ยงพี่สาว เอิ้นพี่สาวกินข้าว มาเด้อลูกกินข้าวนะแม่ ทุกผู้ทุกคนนะค่ะน้องแกงมาเด้อน้องแกงอร่อย อาหารบ้านเรา เอิ้นทุกคนล่ะจ้า แม่พรรณกิน เขาก็หนึ่งปลามันแซ่บหลาย
Mm-hmm.
<coughs> สมุนไพรล้วนๆ <coughs> โอ้ย เนี่ยสมาบักพริกขอโทษด้วยพี่น้อง
Why?
บักพริก บักพริกเผ็ดเผ็ดด้วยพี่น้อง
Mm-hmm.
เอาพริกเผ็ดอีหลีบักพริกกันเข้าเจ้า เขาเจ้าปลูกเขาใช้คนกี่ที่ปลูก เพราะว่า เพราะว่า มันคนกี่ที่ปลูกผักปลูกบักพริกมันจะเผ็ดว่าซั่น ห่อนกินให้ได้อยู่ผักก็ได้ บักบวบบักบวบไม่อเมริกาบ่คือบักบวบบ้านเฮานี่พี่น้อง หวานพี่น้องหวาน ออมใส่หมูก็แซ่บเด้พี่น้อง แซ่บ
Mm-hmm.
อร่อยลูก แซ่บ ใช่ไอ้พันกินข้าวบึ้บๆเลยพี่น้องเรากินจังซี่แต่ได้เท่าไหนมา เราเป็นคนกินแบบนี้
Mm-hmm.
ไอ้น้อยก็เป็นจังซี่แหละจ้า น้องอุ้ยเป็นจังซี่จังซั่นแม่บ่ได้ซื้ออุ้ยอ้ายดอก
กินเยอะ
กินข้าวแซ่บเพิ่นนี่กินข้าวแซ่บ
ไปบองพี่น้อง
หนึ่งเขาคนละตีก็ลูกไส้ ไม่ไม่กินเนี่ยมะเขือละลูกมะเขืออร่อยนะ
อืม ข้าวผักสดมาก
หวาน บะเขียบ้านเฮานี่พี่น้องเขาเจ้ามาปลูก คนคนมองเขาเจ้าปลูกไว้พี่น้องมั้งเนี่ย หวาน เนื้อล้วนๆเลยจ้า ซุปก็จะแซ่บเนาะ แม่พรรณบ่ค่อยแม่พรรณบ่ค่อยบ่ทันได้อยากกินซุปแม่พรรณก็เลยนึ่งกินจังซี่
Delicious.
ยังสี่ละพี่น้อง กินข้าวกันจังสี่ละกับลูก
อืม
อยากกินหยังก็
แซ่บ
ซื้อมาเฮ็ดกินจังสี่ละจ้า
อือฮึ
ปลาแดกเขาย่ายเฮ็ดให้ก็สิเหลือโดนเติบอยู่ <laughs> พี่จะไปเฮ็ดให้ตั้งเหลือโดนเติบอยู่เอาไปท่านมาเปลี่ยนตู้เมียวให้เฮาอยู่
อือฮึเขาจะเปลี่ยนแล้วข้างในอุ้ยอะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะมันต้อง
ไม่เห็นเขามาดู
ต้องดูไซส์อือฮึ
หมดเลยนะลูก ตู้นั้นก็ไปดูนะ
ใช่ว่าใช้งานได้ไหมนู่นนี่ถ้าเขาต้องถ้าเขาติดตั้งตู้ใหม่ไอ้ตู้ข้างๆอันนั้นอ่ะคือตู้แพ็กเกจนะแม่รู้ไหมเขาไว้ใส่แพ็กเกจอืมแต่มันใช้ไม่ได้แล้ว
อืม เหรอ
เพราะฉะนั้นถ้าเขาติดสไตล์ใหม่เขาต้องเอาสองตู้ไอ้สองตู้นี้ออก
เหรอ
ทั้งคู่
มาสวนแล้วลูก
อืมไม่เป็นไรนะ
แม่ก็ลูกมือสวนกันพี่น้องหิวข้าว
มันต้องเอาออกทั้งคู่
อืม
อืม
เราเลี้ยงเมี่ยวเราเลี้ยงกับตู้ใส่จดหมายพี่น้อง
อืม
เขามางัดตู้ใส่จดหมายมันหน้าบ้าน
พวกซอกกาวไม่เอา
มาเด้อพี่นีต้ากินข้าวหรือยัง บอกแม่ว่าไม่สบาย
เป็นไรเนาะพี่ตาหนาววะ
อากาศหนาวนะลูก
อืม
อากาศมันเปลี่ยน กินผักสดเยอะๆนะคะ
กินหอมพี่พินตา
กินผักสดเยอะๆ เหมือนแม่
อืม
แม่กินแต่ผักนะ หลักผัก ผักต้องมาก่อน
อืม
อืม ต้นหอมมากินเข้าไป อร่อย หวานหวานเลยพี่น้อง เฮ็ดออม ใส่ออมเนี่ย ออมกับแซ่บ ต้นหอมเหรอลูก หาต้นหอมเหรอ
ก็ใช่
อร่อย สุดยอดเลยพี่น้อง อร่อยอีหลี
ไม่ใจไปรุ่น
อืม ข้าวใหญ่โอกันนะลูก โอ้โอ้ให้คำสุดท้ายพี่น้องกันนะแม่สิล่าคลิปพี่น้องแล้ว
อืม
อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง
อืม
กินข้าววันนี้เราว่าแซ่บแม่ก็น้องอุ้ย แม่พรรณขอขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องกินบ่สุภาพหรือว่ากินบุ่มบามหรือว่าบ่สุภาพกับแม่พรรณก็ขอโทษขออภัย เพราะว่ามันเป็นสไตล์ <laughs> คลิปนี้ไว้แค่นี้ก็นะคะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่พรรณในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกกำลังใจให้แม่พรรณด้วยดีเสมอมาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก็เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ Please subscribe and like and share for us. Bye bye.
Bye.